วันนี้นะครับคุณครูจะ พาพี่ๆของเรานะมาซ้อมการนำเสนอภาพยนตร์สั้น นะว่า เวลานำเสนอเนี่ยพี่เขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าตอนไปเจอกรรมการจริงๆ พี่เขาก็จะต้องมีการเตรียมคำพูดนะครับก่อนที่จะ ให้กรรมการได้ดูหนังสั้นที่พี่เขาได้ทำกัน นะวันนี้ก็ ถือว่าเป็นความเหมาะเจาะความโชคดีนะครับที่ป .2 ได้เรียนด้วยกันนะครับก็จะให้ป .2 ทำหน้าที่เป็นกรรมการ นะเพราะฉะนั้นกรรมการที่ดีนะครับจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี นะพอฟังเสร็จดูหนังเสร็จอยากจะถามอะไรค่อยถาม นะครับนี่คือแนวทางปฏิบัตินะ ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองฟังตอนพี่เขานำเสนอดูนะครับเชิญเลยครับ
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
การทำงานครั้งนี้มีตรงไหนบ้างยากบ้างไหมคะ
สำหรับพี่พี่คิดว่าฉากที่ยากที่สุดคือฉากตอนที่พี่คุยกับตุลในห้องสมุดค่ะเพราะว่าทั้งปรับแสงมุมกล้องที่หลายมุมแล้วก็บทพูดด้วย ค่ะ
ในการทำงานพี่ชอบฉากไหนมากที่สุดคะ
ส่วนตัวพี่พี่ชอบฉากที่อาทิตย์ถูกหมาป่าจับตัวไปค่ะ เพราะว่าเราสามารถลุ้นระทึกว่าหมาป่าจะมาตอนไหนเราไม่สามารถรู้ได้ค่ะ
การทำงานเหนื่อยไหมคะ
ค่ะส่วนตัวพี่แล้วก็พี่ๆที่ยืนตรงนี้นะคะก็เหนื่อยค่ะเพราะว่าแต่ละฉากกว่าจะได้มาก็มี มุมกล้องมีแสงบ้างที่แบบว่า มันใช้ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องถ่ายหลายเทคค่ะ แล้วก็ฉากพี่อาทิตย์ครูเท่ในป่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่าแดดแล้วก็หญ้าแล้วก็อะไรเงี้ยมันคันมันร้อนนะคะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
พี่ใช้กล้องกี่ตัวในการถ่ายหนังคะ
ที่น้องถามว่าใช้กล้องกี่ตัว พวกพี่ใช้กล้องตัวเดียวค่ะ เพราะว่าที่น้องเห็นว่าถ่ายหลายมุม เพราะว่าพี่ถ่ายกันหลายรอบค่ะ
พี่ทำยังไงครับ ให้ภาพออกมาสวยครับ
ค่ะ พี่ใช้แอป Power Director ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวกรองค่ะ เพื่อปรับแสงให้มันดูสดใสมากขึ้นค่ะ
ทำไมในเรื่องนี้ต้องมีฝรั่งหนองข้างคอกทั้งที่เป็นเรื่องสัญญาปีศาจ
เพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาชอบดูแบบหนังหลอนๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยทำเรื่องสัญญาปีศาจ
และเราก็ได้รับโจทย์มาเป็นของกินบ้านฉันในบ้าน เอ้ยของกิน
ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอค่ะ
พวกเราเลยทำแบบนี้ค่ะ
ขอสอบถามหน่อยค่ะ ชอบฉากไหนมากที่สุดคะ
ฉากที่อาทิตย์กินฝรั่งครับ มันตลกดีครับ
น้องชอบฉากไหนมากที่สุดคะ
ฉากครูเท่ถือปืนกับ พี่อาทิตย์ถือปืนครับ
ทำไมถึงชอบคะ
สนุกครับ
หลังจากดูภาพยนตร์สั้นเรื่องสัญญาปีศาจความรู้สึกของน้องเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกแล้วก็ดูน่ากลัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คะ เพราะอะไรคะ
สนุกมากค่ะ เพราะมีตอนลุ้นตอนเศร้าด้วยค่ะ
ค่ะ พี่ขอถามเลยนะคะ น้องชอบฉากไหนมากที่สุดในเรื่องคะ
ฉากที่ครูเท่ล้มครับ
ทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่าสนุกครับ
ค่ะ สอบถามเลยนะคะ ข้าวหอมชอบฉากไหนที่สุดแล้วก็เพราะอะไรถึงชอบคะ
ชอบฉากที่อาทิตย์โดนหมาป่าลากไปค่ะ เพราะมันดูตลกดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสอบถามหน่อยนะคะ น้องชอบฉากไหนมากที่สุดคะ
ฉากพี่อาทิตย์โดนหมาป่าครับ ลากตัวไปครับ มีความมูและความสนุกครับ
ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัชชาจินาใจ ทำหน้าที่เป็นช่างกล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาคำสิงห์ทำหน้าที่บันทึกเสียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิรินภาเรืองอรุณ เป็นผู้กำกับศิลป์และเป็นผู้ออกแบบโปสเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเนตรนภาลีบาง ทำหน้าที่เป็นผู้คิดบทและเป็นผู้ควบคุมบทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชัชยาสาวงหารทำหน้าที่ตัดต่อค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดผาสุการามสุวรรณวิทยาคารค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอภาพยนตร์สั้นเรื่องสัญญาปีศาจค่ะ
เรื่องย่อของสัญญาปีศาจมีดังนี้ค่ะ จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านของเธอปลูกฝรั่ง แต่ยังไม่เป็นที่โด่งดัง และยังไม่เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลก เธอจึงไปปรึกษาเพื่อนที่พ่อของเธอเคยทำเกี่ยวกับสัญญาปีศาจเพื่อที่เธอจะได้ทำสัญญาปีศาจและฝรั่งของเธอก็จะได้มีที่โด่งดังค่ะ
ค่ะ ส่วนของกินที่เรานำมาเสนอในภาพยนตร์สั้นนะคะ ก็คือฝรั่งหนองข้างคอกค่ะ เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจู และพันธุ์กลมสาลี่ที่ปลูกได้ดีในตำบลหนองข้างคอกค่ะ ส่วนเรื่องรสชาตินั้น ฝรั่งหนองข้างคอกจะมีรสชาติกรอบๆ หวานๆ หอมๆ อมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ ความพิเศษของฝรั่งหนองข้างคอกนั้น จะมีผลที่กลมแป้น มีสีผิวเข้มค่ะ แล้วก็เมนูแนะนำก็จะมีน้ำฝรั่งหนองข้างคอก แล้วก็มีฝรั่งคลุกบ๊วยค่ะ อยากจะเชิญชวนคณะกรรมการทุกท่านมาลองชิมดูค่ะ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ
คติสอนใจในเรื่องนี้นะคะคือ ความโลภ ความโกรธ และความหลงค่ะ ความโลภคือการที่เราอยากได้ของสิ่งนั้นมากเกินไป จนต้องไปคดโกงมาค่ะ ความโกรธคือ การที่อารมณ์เรารุ่มร้อน หมุนมัว ขาดสติ จึงเผลอทำอะไรที่ไม่ดีลงไปค่ะ และอันสุดท้ายคือ ความหลงค่ะ คือความไม่รู้ หลงผิด จึงตัดสินใจอะไรที่ผิดๆไปค่ะ
การทำงานของทีมผู้สร้างภาพยนตร์มี 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะคือ Pre-production ค่ะ คือการเตรียมงานสร้างภาพยนตร์ค่ะ เช่น การคัดเลือกบทภาพยนตร์ ปรับให้เป็นบทสำหรับถ่ายทำ จัดหานักแสดง และเตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ
2 คือ Production ค่ะ คือการถ่ายทำภาพยนตร์โดยใช้วัน เวลา สถานที่ที่วางแผนไว้ค่ะ
และอันสุดท้ายนะคะคือ Post Production เป็นการสร้างภาพยนตร์ คือนำวิดีโอที่ถ่ายเสร็จหมดแล้วมาตัดต่อให้เป็นภาพยนตร์สั้น และออกแบบโปสเตอร์ค่ะ
แอปที่เราใช้ตัดต่อก็คือแอป Power Director ค่ะ ส่วนทำโปสเตอร์ใช้แอป Canva ค่ะ
การทำงานในครั้งนี้สำเร็จได้ เพราะพวกเราได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการดวงกมลเครือทรัพย์ และคุณครูที่ปรึกษาที่มีความสามารถและนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูที่ปรึกษาจะมีคุณครูนพรัตน์ก้อมกรแก้วและคุณครูสันธานคงศิริค่ะ
สัญญาที่จะทำให้ทุกคำขอเป็นจริง คือสัญญาปีศาจค่ะ เชิญรับชมภาพยนตร์สั้นของพวกเราได้ณบัดนี้ค่ะ
กรรมการถามอะไรบ้างครับ
ว่าฉากที่อาทิตย์โดนหมาป่า แบบว่าหมาป่า ทำร้ายอะค่ะ ว่าอาทิตย์ตายหรือไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยตอบว่าคิดได้สองแบบค่ะคืออาทิตย์ตายเพราะบาดเจ็บกับอาทิตย์
เขาก็บอกว่าแล้วสรุป
รอดชีวิตแต่บาดเจ็บจากการทำร้ายค่ะ แล้วก็ถามว่าคนเป็นพ่อรอดหรือเปล่าแบบว่า สรุปว่ารอดไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอบว่ายังไงครับ
ตอบว่าก็คิดได้สองแบบค่ะว่ารอดกับ
แล้วเขาก็ถามอีกว่า สรุปแล้วคุณพ่อได้ไปทำสัญญาปีศาจไหม
อ่า
ใช่
ตอบว่ายังไงดีฮะตัวเนี้ย
แล้วต่อคิดได้สองแบบค่ะ ก็คือ ทำกับไม่ทำ
ทำคือ พ่อไปทำให้น้องตุ่มหายไม่ทำคือน้องตุ่มหายเพราะว่าปาฏิหาริย์ช่วย ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วกรรมการก็บอกว่าเก่งมากเยี่ยมฉลาดตอบมากค่ะ
อืม